สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูข้าวหมดหม้อนะคะ นั่นก็คือผัดหน่อไม้ใส่สันคอหมูนะคะทุกคน อันนี้ก็มีส่วนผสมไม่เยอะทำง่ายทุกคนทำได้ค่ะ หลังจากที่เราเตรียมหมูเตรียมหน่อไม้ไปแล้วเราจะมาเริ่มขั้นตอนการผัดเลยนะคะทุกคนวันนี้เราใช้น้ำมันหมูน้ำมันหมูนี้เราเจียวเองเนาะเจียวแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ไว้ใช้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกระเทียมและพริกสดจินดานะคะ มาโขลกหยาบแล้วก็มาผัดกับน้ำมันหอมๆพอเหลืองได้ที่เราก็นำสันคอหมูที่เราหั่นทิ้งไว้นะคะ มาปรุงมาผัดค่ะทุกคน แล้วเราก็จะผัดไปนะคะ นี่ถ้าของจริงอ่ะมันต้องจามนะคะ ทุกคนมันต้องอัดชิวอัดชิวของจริงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เป็นคลุกคลิกค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะใส่หน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ต้มเนาะหน่อไม้สดอะค่ะทุกคน หลังจากที่เราใส่หน่อไม้แล้วก็ผัดไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ก็คือเราจะใส่แค่3อย่างนี้ก็อร่อยนะคะทุกคน คือถ้าใครชอบผงปรุงรสอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้เนาะสำหรับเราเองเราใช้3อย่างนี้เราก็อร่อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนมันส่วนผสมมันเข้ากันดีนะคะ ทั้งหน่อไม้ทั้งหมูทั้งเครื่องปรุงเรานี่แหละค่ะ ผัดไปผัดไปแล้วหมูมันก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ใบกระเพราค่ะ ใส่ใบกระเพราลงไปก็จะหอมมากทุกคน ตอนนี้คืออยากให้ได้กลิ่นมาก คือมันหอมฟุ้งเลยแหละ แล้วก็อาชิวอาชิวไปหลายรอบแล้วจ้ะ แล้วเราก็จะผัดผักกะเพรานะคะ ทุกคนให้ผักมันสลบนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เราก็จะหอมไปด้วยแล้วก็หิวแล้วก็น้ำลายไหลไปด้วย ใครชอบทานเมนูนี้บ้างทุกคนเอามาแชร์กันได้นะ อันนี้เป็นวิธีทำง่ายๆแบบของเราเนาะ แบบไม่ต้องคิดเยอะเพราะว่าความอร่อยความรสชาติแต่ละคนทานไม่เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกินกับข้าวกล้องเหมือนจะเฮลตี้เนาะ <laughs> เราก็ตักกับข้าวมาราดข้าวอย่างนี้นะคะ ทุกคนใครชอบเมนูนี้บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เอาไปลองทำกันดูนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครก็ทำได้ค่ะ